พี่โทมัสครับ ถ้าเกิดอยากเป็นนักธุรกิจในยุคนี้นี่ควรเริ่มต้นยังไงดีครับ
อืม โอ้วิธีการเริ่มต้นธุรกิจจริงๆมีหลายวิธีนะครับ แต่เอาง่ายๆ เราถนัดเราเก่งอะไร เราชอบเรื่องอะไร เราเริ่มจากเรื่องนั้นก่อน อย่าเพิ่งไปเริ่มในเรื่องที่ตัวเองไม่มีความถนัด ภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆเราเรียกเรื่องนี้ว่า passion เนาะแต่ว่าการเริ่มธุรกิจจาก passion ก็มีความอันตรายอยู่ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าไอ้ passion นั้นของเราจริงๆมันมีคนอยากซื้อหรือเปล่า passion บางอย่างมันเป็นเรื่องหลงตัวเอง มันเป็นเรื่องที่เราคิดว่าเอ้ยเราเก่งเรื่องนี้ต้องมีคนชอบแน่ๆ เช่นเราทำอาหารเรากินเองเราคิดมันจะอร่อย พอเปิดร้านอาหารคนอื่นมากินเขาอาจจะบอกว่าไม่อร่อยก็ได้ จริงๆไอ้ที่เราบอกว่าเราอร่อยเนี่ยมันอาจจะแทบจะไม่ถูกปากคนทั่วไปที่เขาอยากกินเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราคิดของเราไปเอง แต่อย่างน้อยครับการเริ่มธุรกิจเนี่ยเริ่มจากเล็กๆ เริ่มจากสิ่งที่เราถนัด เริ่มจากสิ่งที่ชอบง่ายที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเริ่มแล้วเราอยากจะทำอะไรใหญ่โตอลังการเลย เช่น เราอยากเริ่มธุรกิจ เราอยากจะเปิดร้านอาหารนะแต่อยากจะมีร้านอาหารหนึ่งร้อยร้าน เราก็เลยไปหาอย่าเลยว่าวิธีการจะทำร้านอาหารให้ได้หนึ่งร้อยร้านหนึ่งร้อยสาขาเนี่ยเราจะต้องทำยังไง พอจะเริ่มแบบนี้เนี่ยฮะ